สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะอากาศหนาวค่ะ ลมแรงมากเลยนะคะ เรามานึกถึงเมนูข้าวจี่ค่ะ เรามาทำเมนูข้าวจี่ง่ายๆกันค่ะ เราใช้ไข่ไก่สองฟองนะคะ น้ำปลาค่ะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตีให้เข้ากันนะคะ เราก็นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ ปั้นให้เป็นวงกลมนะคะ ความหนาประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ เพื่อให้ข้าวจี่สุกได้ง่ายค่ะ เรามาเริ่มจี่กันเลยนะคะ เราจะใช้ไฟปานกลางในการจี่ค่ะ ไฟไม่แรงมากนะคะ เพราะว่าถ้าไฟแรงมากข้าวจี่จะไหม้ค่ะเมื่อข้าวจี่นะคะ เริ่มเหลืองนะคะ เราจะคลุกเคล้านะคะ จุ่มนะคะ ข้าวจี่ลงในน้ำไข่ค่ะ ไข่แบบฉ่ำๆเลยนะคะ คลุกไปคลุกมาสองด้านเลยนะคะระหว่างนี้นะคะ เราก็จะคอยกลับนะคะ ไม่ให้ไข่ไหม้ค่ะกลิ่นหอมเริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ หอมมากเลยค่ะ ไข่ฉ่ำๆยั่วๆเลยนะคะกินข้าวจี่ร้อนๆนะคะ อากาศเย็นๆเข้ากันเลยค่ะ กินข้าวจี่นะคะ ตอนนี้นะคะ หอมมากๆเลยค่ะ สังเกตที่แอดมินนะคะใส่เสื้อสองตัวเลยค่ะ อากาศเย็นค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ สิบสี่ องศานะคะ ถึง สิบแปด องศาค่ะไข่กับข้าวก็จะค่อยๆสุกไปพร้อมๆกันนะคะ ไข่ที่เหลือนะคะ เราก็ราดลงไปที่ข้าวเลยค่ะ ข้าวจี่ของเราก็จะฉ่ำๆเลยนะคะ ข้าวจี่ใกล้สุกแล้วนะคะ ถ้าใครมีนะคะ ถ้าใครมีเนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียวนะคะ เอามากินกับข้าวจี่นะคะ หรือว่ากินกับแจ่วบองค่ะ อร่อยแซ่บสุดๆเลยค่ะ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่แนะนำนะคะ ในช่วงหน้าหนาวค่ะ จี่ข้าวจี่ร้อนๆนะคะ ข้าวเหนียวใหม่ๆค่ะ กลิ่นหอมน่ารับประทานค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ